Bangkok gossip กระซิบ
เบรกนี้เรามาชมบรรยากาศเทศกาลประเพณียี่เป็ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันต่อ แต่ละคนละจะรู้สึกตื่นเต้นยังไงกันบ้าง
อยู่กับแม่งานค่ะ เพราะว่ามีถึงสองขบวนด้วยกัน ขบวนที่ เก้า กับขบวนที่ สิบ
ใช่ค่ะ
การที่จัดขบวนในทุกๆปีความสวยงาม และสิ่งที่จะดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกมาพี่หยกรู้สึกไงบ้างคะ
ก็เราดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วในหลาย ๆ ครั้งที่เราได้มีส่วนในการสนับสนุนส่งเสริมต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาศิลปวัฒนธรรมของเชียงใหม่ค่ะ
แล้วน้องหยาดเป็นไงบ้างลูก
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ คนเยอะมากวันนี้
แล้วประเพณียี่เป็งเนี่ยยังเกี่ยวกับการลอยโคมด้วย
ก็มีลอยโคมลอยกระทงแล้วก็จุดผางประทีปค่ะ แล้วก็ในครั้งนี้เราได้ทำเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้านะคะ แล้วก็สมเด็จพระพันปีหลวงของพวกเรานี่แหละค่ะ ก็อยากให้มาดูเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนเชียงใหม่ คนล้านนา ซึ่งมีอัตลักษณ์ที่งดงาม แล้วก็สวยงามมากจริง ๆ แล้วก็แบบสนุกอ่ะแล้วก็อบอุ่น
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง มาเดินขบวนยี่เป็งที่เชียงใหม่
โอ้เป็นเกียรติและตื่นเต้นมากครับขบวนนี้สวยทุกขบวนเลยครับผม
เป็นเกียรติในการใส่ชุดไทย เพราะชุดไทยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างของประเทศไทยและเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย
น้องจงค่ะวันนี้คนต่างชาติเยอะมาก คุณจะแนะนำอะไรเขาดี
คุณมาถูกที่แล้วครับ ประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่สวยงาม แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำมากมาย ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆนะครับ
น้องทีโน่ค่ะ ระหว่างเดินเนี่ยเราเจอแฟนๆเยอะมากเลยเรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมงานนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยจะสืบสานประเพณีไทยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม
ก็ดีใจมากๆครับ เป็นเกียรติมากๆแล้วเป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวที่นี่ครับผม
พี่ก้องขาเทศกาลยี่เป็งมันดียังไง
เทศกาลนี้ก็จะเกิดขึ้นครั้งเดียวต่อปีนะครับ แล้วก็เป็นวัฒนธรรมของคนไทยที่จะมาร่วมสืบสานประเพณีกันนะครับผมแล้วก็อยากให้เชิญชวนทุกคนมาร่วมประเพณีกันเยอะๆนะครับ
งามแต่จริงๆเจ้า ปีหน้าละอย่าลืมมาแอวเหนือกันนะเจ้า
Bangkok gossip กระซิบ